เมตร นะครับซูมให้ดูเนี่ยผมจะลองยิง ห้ากระป๋องนี้ให้ดูเนาะแล้วจะดูว่าแรงปะทะระหว่างหกมิลกับแปดมิลมันจะประมาณไหนเนาะก็คือจะสอนวิธียิงด้วยหกมิลกับแปดมิลว่าสูบยังไงยิงยังไง ก็ประมาณนี้นะครับ ก็คือเดี๋ยวผมจะยิง ชุดหกมิลให้ดูก่อน ผมจะลองยิง หกมิลนี่ สามกระป๋องซ้ายมือนะครับแล้วก็ไอ้แปดมิลนี่จะยิงสามกระป๋องมือขวาแล้วจะมาลองเทียบกันดูว่า แรงปะทะหรือรูการเจาะมันจะประมาณขนาดไหนเนาะอันนี้ก็จะสูบประมาณ หกถึงแปด ครั้ง ใช้ลูกหกมิลจริง ผมจะสูบให้ดูครับหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก นี่จะลองหกครั้งก่อนนะ จะยิงสามครั้ง ก็คือใช้ลูก ใช้ลูกหกมิลนะครับแบบนี้ลูกเหล็กหกมิล เนี่ยครับ แบบนี้นะ ก็คือสูบเสร็จป้อนเข้าไปเลย นอนล็อกท้ายลำกล้องแล้ว ไม่ไหลเดี๋ยวผมจะลองยิงให้ดูนะ ยิงสามกระป๋องจากเป๊ปซี่ก่อน แล้วก็ เนี่ยครับทะลุนะครับทะลุกระป๋องเป๊ปซี่ล้ม เห็นนะแล้วผมก็จะยิง สูบอีกหกเจ็ดครั้งรอบนี้หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดนี่จะยิงกระป๋องสีแบบหนานะครับลองดู นี่ล็อกท้ายลำกล้องแล้ว หรือจะป้อนก่อนก็ได้นะครับแต่ว่า safety ก็คือสูบแล้วค่อยป้อน นี่ก็จะยิงกระป๋อง เนี่ยครับ แรงอยู่นะครับแล้วก็รอบนี้จะสูบแปดครั้งเมื่อกี้เจ็ดเนาะ หนึ่งสองสามสี่ห้าหก เจ็ด แปด นี่แปดครั้งจะตึงมือเลยเต็มที่ก็คือสิบครั้งแต่แรงเกินก็ไม่ดี นี่นะครับ นี่จะยิงกระป๋องที่สาม โอ้โหแรงจน อันนี้ลั่นออกมาเลยครับแต่ว่าก็โดนกระป๋องอยู่นะครับ อันนี้ก็คือเดี๋ยวผมยัดให้แน่นผมกดไม่ได้แน่นนะ อันนี้ก็คือยิงให้ดูแล้ว แรงจนถีบลำกล้องหลุด ต่อไปก็ จะลองตัวนี้นะครับตัวนี้ก็จะลอง ตัวนี้จะสูบ สิบสี่ สิบห้า ครั้งนะครับตัวนี้จะต้องใช้แรงดันเยอะเพราะว่า รูมันใหญ่แล้วก็ ลูกแปดมิลมันหนักนะพี่ ก็คือ ต้องสูบประมาณ สิบสี่ สิบห้า ครั้ง เอาเดี๋ยวผมเอาลูกกระสุนมาลองดูก่อนนะ ลืมเลย